คุณผู้ชมดูครับ เอาอะไรมาไม่คุ้มรถราคาแค่ 300,000 กว่าบาท คุณผู้ชมดูกล้อง 360 นะครับ เป็นตัวเกือบจะเป็นตัวท็อปแล้วนะ ตัว V คุณผู้ชม ภายในแดงนะครับ สวยมาก แล้วดูข้างในครับ ไมล์ 16,000โคตรใหม่ใช้งานโคตรน้อยครับ ปี 2021 คุณผู้ชมใครหารถอยู่นะ rate ผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทถึง 7,000 นะ แบบว่าออปชั่นแน่นๆ ครบๆ แบบนี้ คันนี้วุฒิเชียร์วุฒิแนะนำวุฒิเชียร์อย่างยิ่งเลยนะครับ รายละเอียดคลิปเต็มเดี๋ยวนี้ดูให้จบคุณผู้ชมนะ ใครดูจบสนใจรีบจองเลยไมล์น้อย ออปชั่นจัดเต็มแบบนี้นานๆเข้ามาทีครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้วุฒิจากเพชรยนต์มาแนะนำรถมือ 2 เข้าใหม่ บอกได้เลยว่าโคตรคุ้มนะครับ โคตรน่าใช้นะ ขอใช้คำพูดคำนี้เลยคุณผู้ชม เพราะว่าวันนี้ผมอยู่กับเจ้าตัว นิสสันอเมร่า 1.0 รุ่น V คุณผู้ชม รุ่น V คือรุ่นตัวกลางนะคุณผู้ชมเกือบจะเป็นตัวท็อปแล้วนะออปชันเนี่ยบอกได้เลยว่าสุดคุ้มแล้วนะครับ ใครที่หาอยู่เนี่ยแค่เนี้ยคือเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้อง 360 นะครับ ตัวไฟหน้าที่เป็นตัว Full LED แล้วครบเรียบร้อย แล้วคุณผู้ชมดูชุดแต่ง ผมให้ไปครบชุดแบบนี้อลังการแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะครับ กับราคาที่ผมพูดมาเนี่ย เพื่อนๆเนี่ยต้องว้าวแน่นอนนะครับ กับเลขไมล์ที่คันนี้ไมล์แค่ 16,000น้อยมากนะครับ น้อยมาก น่าใช้มาก ฟรีดาวน์ได้ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 กว่าบาทถึง 7,000 จบเลย 7 ปี 84 งวดได้ด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้านิสสันอเมร่า 1.0 รุ่น V ปี 2021 คุณผู้ชมนะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะพามารีวิวให้ดูแบบละเอียดครบถ้วนเช่นเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตโครงสร้างบอดี้เครื่องยนต์นะครับออปชันด้านในนะครับ เอาแบบว่าคลิปนี้คลิปเดียวจบนะ ดูเสร็จเนี่ยสามารถตัดสินใจได้เลยว่าพี่ชอบหรือไม่ชอบ โครงสร้างเดิมไม่เดิม พี่ซื้อไม่ซื้อ พี่ดูคลิปนี้ผ่านคลิปนี้ได้เลยนะครับ เผื่อชอบหรือสนใจนะครับ เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือครับคุณพี่ครับ ติดต่อสอบถามหาผมโดยตรงที่เบอร์ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ติดต่อหาผมโดยตรงไม่ผ่านแอดมินไม่ผ่านส่วนกลาง ไม่ผ่านโอเปอเรเตอร์นะครับ สอบถามเรื่องไฟแนนซ์สอบถามข้อมูลรถ อยากจะวิดีโอคอลดูรถด้านล่างซ้ายมือพี่จบเลยดูแลเองทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันได้อะไรไปบ้างนะครับ อย่างแรกครับ มาดูกันนี่ชุดแต่งก่อนเลยนะครับ ชุดแต่งอวตารคุณผู้ชมครับ สเกิร์ตรอบคันลิ้นหน้างานตัวใหม่ สวยเต็มนะครับ มันจะดูเต็มเลยนะครับ พอขับบนท้องถนนแบบนี้ แล้วยิ่งจับคู่กับบอดี้สีดำแบบนี้คุณผู้ชมครับ อย่างสุดนะครับ ขอใช้คำนี้เลยว่าอย่างสุดนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านโค้งด้านข้างด้านหน้าเห็นไหมนะครับ แล้วก็บวกกับไฟหน้าที่มันเป็นตัว Full LED คุณผู้ชม มันทันสมัยมันดูคมนะครับ มีไฟ daytime ครบแบบนี้บอกได้เลยว่าเท่มากนะครับ น่าใช้สุดๆนะครับ แล้วก็โลโก้ด้านหน้านะครับ เป็นตัวใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็น racing แบบนี้เลยนะครับกระจังหน้านะครับ เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ช่องลมนะครับ เป็น รังผึ้งแบบนี้นะครับ ตามสไตล์คุณผู้ชมครับ สวยมากนะครับเผื่อใครได้ไปนะเจ้าของใหม่อยากจะไปอัปเกรดนะครับ เปลี่ยนล้อแม็กหน่อย ผมแนะนำว่าใส่แม็กสีดำคุณผู้ชมรถคุณจะยิ่งดูดุ ดูเข้มดูแบบมันดูหล่อคุณผู้ชมน่าเกรงขามมากๆนะครับ กับตัวนี้นะ อันนี้เชียร์เลย ราคาดีด้วยเดี๋ยวบอกราคาท้ายคลิปคุณผู้ชมลองดูของที่เขาให้ไปก่อนนะครับ ลองดูออปชันก่อน แล้วพอบอกราคาคุณผู้ชมรับประกันว่า คุณผู้ชมเนี่ยอดใจไม่อยู่แน่นอนเหมือนกับผมณตอนนี้นะครับ ที่เห็นแล้วก็เอ้ย น่าโดน <laughs> นะน่าโดนนะครับดูล้อแม็กหน่อยนะครับแม็กสเปคเดิมโรงงานครับ นี่เลย นะได้ยาง Bridgestone แม็กเดิมโรงงานแม็กขอบ 15 ขนาด4รูร้อย นะครับยางก็จะเป็นสเปคโดยทั่วไปเนาะจะเป็น 185 นะครับทับ60 ขอบ 15 นั่นเอง นะครับ <coughs> ประมาณนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัว กระจกด้านหน้านะครับ part เดิมทุกอย่างทั้งหมด นะครับฟิล์มเบิกติดให้ใหม่เรียบร้อย นะครับกระจกข้างสามารถปรับพับไฟฟ้าได้ นะครับไฟเลี้ยว LED นะครับมีกล้องคุณผู้ชมครบๆเลยแบบนี้ นะตอนใช้งานก็เหมือนในไฮไลท์ที่ผมขึ้นไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับว่าออปชันเนี่ยถือว่าจัดเต็มมากนะครับมือจับประตูนะครับเป็นแบบ Smart Entry แล้วเรียบร้อย และดูสเกิร์ตด้านข้างครับเป็นสีดำคาดด้วยแดง โอ้โห หล่อมาก นะครับรอบคันเต็มๆฮะลองดูมุมเต็มๆนี่ครับซ้ายขวาหน้าหลังเหลี่ยมสันมุมคมเดิมนะครับรับประกันโครงสร้างให้เช่นเดิมนะครับ แม้ถ้ามีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีกอไม้นะครับเราซื้อคืนทันที 100%นะครับรับประกันให้แบบนี้นะครับชัดเจนทุกคลิปบริษัทเพชรยนต์นะครับมาตรฐาน 26 ปีนะครับมีหน้าร้านยังใหญ่อลังการชัดเจนแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวย้อมแมวนะครับ นะผมไม่เอาเงินทางเจ้าของเขาไม่เอาเงิน 300,000 2 3 แสน 4 แสนมาเสียประวัติที่เปิดมานานขนาดนี้แน่นอน รับประกันว่าคัดแต่รถสวยเข้ามาครับ ล้อหลังครับสภาพเยี่ยมครับล้อแม็กริ้วรอยการเบียดฟุตบาทไม่มีเนาะก็อย่างที่ได้เรียนแจ้งกันไปว่าไมล์มันแค่16,000นะครับมันใช้งานแค่นี้เองนะครับแบบ นิดเดียวอ่ะ นะครับ ก็ถือว่าคุ้มมากๆ แล้วดูด้านในครับ โอ้โหภายในคือสวยมากนะครับภายในเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวชุดแต่งนะครับก็จะเป็น Kevlar คาร์บอน นะครับยังไม่พอคุณผู้ชมครับ ได้พรมนะครับ สีแดงมาอีกนะครับภายในดำตัดแดงอีกเบาะหนังโอ้โหคุณผู้ชมครับ เต็มๆนะครับคุ้มๆไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับคอนโซลหน้านะครับปูมาเป็นสีแดงแล้วเรียบร้อยแบบนี้ครับ กริปเลยพรีเมียมเลยนะสำหรับใครที่แบบว่าต้องการแบบถ่ายรูปลงอินสตาแกรมนะเป็นผู้หญิงเนาะ นะครับเก๋ๆติดแกรมหน่อยนะครับภายในเนี่ยสีแดงเนี่ยผู้หญิงจะชอบมากนะครับ นะฮะผู้หญิงจะชอบมากนะถ่ายรูปสวยถ่ายรูปแล้วมันขึ้นกล้องนั่นเองนะครับสกอตส่วนสปอร์ตเม็ดอาร์คเดิมชัดเจนรอบคันแน่นอนนะครับ เรามีการตรวจสอบ 274 รายการคุณผู้ชมนะครับหากมันไม่เดิมนะครับหรือว่าเม็ดอาร์คหายไปหรือว่าโดนชนตีลังกาพลิกคว่ำมานะครับเราซื้อคืนทันทีนะครับรับประกัน นะครับมาดูแถวหลังกันนะครับแผงประตูเดิมกริปครับสวย นะครับแล้วดูแถวหลังคุณผู้ชมครับ ลองดูฮะ เห็นรอยย่นของหนังบ้างไหมคุณผู้ชม นะครับริ้วรอยคำว่าย่นนะครับรอยยับของหนัง ไม่มีให้เห็นเลยทุกอย่างสภาพเนี้ยแบบนี้ครับ ผมรอบคันนะ อันนี้เราแถมเพิ่มเติมไปให้ได้ดูฮะรอบคันครับสีแดงครับ โอ้โหที่ชาร์จครับ USB ด้านหลังครับ 2.1 แอมป์มีให้ครับครบๆครับ กระเป๋าจิงโจ้ครับตึงๆครับทั้งสองฝั่งครับโอ้โหครบครับที่วางแก้วน้ำมีให้แล้ว นะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วพี่เอาไปใช้จ่ายแค่ค่างวดอย่างเดียวพอนะครับแล้วดูด้านหลังครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสปอยเลอร์เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวสเกิร์ตกันชน ครบสวยเป๊ะปังแน่นอนนะครับตัว V Turbo นะครับ จัดเต็มแล้วนะเอาง่ายๆนะครับไม่รู้จะพูดอะไรเยอะเลยคลิปนี้ นะครับแล้วคุณผู้ชมดูฮะสเกิร์ตหล่อมากนะครับมีช่อง aerodynamic ด้านหลังด้วยนะครับครบชุดแบบนี้กล้องมองหลังเดิมโรงงานมีให้นะตัว V มีให้นะครบทะเบียนสวยด้วย8550โอ้โห สุดแล้วคุณผู้ชม นะครับดูท้ายกันครับท้ายเดิมครับ ท้ายเดิมไม่ต้องสนใจนะสายไฟนี่คือสายไฟอะไรนะครับเป็นสายไฟกล้องถอยที่เจ้าของเก่าเขาติดตั้งมาเพิ่มเติมนั่นเอง นะครับมันเลยมีสายตรงนี้ให้เห็นเล็กน้อยเป็นปกติทั่วไปนะครับแต่เราให้ดูโครงสร้างครับน็อตไม่ขันไม่ไขครับ ซ้ายขวาเดิมหมดทุกจุด แบบนี้เลยนะครับเป็นอาร์ครางน้ำชัดเจน นะครับ แบบนี้เลย นะครับส่วนถาดรองด้านหลังนะครับมีให้แล้วเรียบร้อยครับ ไม่ต้องไปเสียเงินอีก900 1,000นะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินนะครับเรามีให้คุณครบหมดแล้วแล้วดูด้านท้ายครับ โอ้โหปั๊มลมน้ำยาป่ายางนะครับที่ลากจูงนะครับประแจครบแล้ว นะครับ โอ้โหเปิดให้ดูหน่อยอึ๊บ เปิดยากนะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาจะล็อกตรงกลางไว้อยู่ นะครับ เปิดยากจริงๆอ่ะไม่เป็นไรนะครับแต่เรารับประกันโครงสร้างอยู่แล้วว่ารถเราเดิมนะครับหรือว่าใครที่ดูรถเป็นเนี่ยเห็นฝาหลังเนี่ยสังเกตแค่นี้คือรู้แหละนะครับว่ารถไม่มีการโดนชนท้ายแน่นอนนะครับเพราะว่ารถเนี่ยนะครับถ้าโดนชนท้ายมาเนี่ยคุณผู้ชม ตำเข้ามาเนี่ย นะไอ้พลาสติกช่วงนี้มันเปลี่ยนกันได้อยู่แล้ว นะแต่ว่ายังไงเนี่ยมันชนเข้ามามันต้องโดนตัวฝากระโปรงตรงนี้แน่นอนอยู่แล้ว ฝาท้ายนะครับฉะนั้นถ้าโดนชนมาเนี่ยน็อตจะต้องถูกขันถูกไข นะครับเพื่อเอาฝาเนี่ยไปซ่อมหรือว่าไปเปลี่ยนนะครับสังเกตง่ายครับดูรถดูไม่ยากใครดูรถเป็นไม่ต้องกลัวโดนหลอกนะครับดูคลิปนี้ผ่านผมได้เลยนะครับ ผมดูเองครบเองชัดเจนชี้ให้ดูหมดนะครับตรงไปตรงมานะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน นี่ครับ ต้องมีแบบนี้นะรอยคีบโรบอทเดิมโรงงานครับ นะ แล้วก็ดำตัดด้วยแดงครับ เม็ดอาร์คครบชัดเจนครับ 100% นะครับซื้อไปไม่ต้องเสี่ยงดวงครับ นะเพชรยนต์ครับคัดมาให้แล้วนะพี่นะ 300,000 กว่าบาทพี่ 389,000 นี่บอกแอบบอกราคาเลยเผื่อใครกอนะกอตรงนี้ไปก็อดรู้ราคานะไปรู้ราคาอีกทีท้ายคลิปเลย นะครับ ดูด้านหน้าดูออปชั่นกันดีกว่า นะครับเบาะสวยครับหายห่วงครับมกอยู่ครบเดิมสมบูรณ์ นะครับ กุญแจนี่กุญแจเป็นแบบนี้แล้วเรียบร้อย นะครับ อันนี้กุญแจถ่านหมดนะถ่านหมดสตาร์ทยังไง เอาให้แนบกับตัว push start แล้วกดครับ แค่นี้เอง นะครับ ใช้งานได้แล้ว นะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ แสดงผลแบบดิจิตอล นะครับเนี่ยถ้าแบตเรากุญแจเราหมดเนี่ยมันจะแจ้งเตือนผ่านหน้าปัดด้วยว่า ตรวจไม่พบกุญแจเห็นไหมคุณผู้ชม นะครับ ชัดเจนนะครับ รถเนี่ยทันสมัยมากนะครับ อะไรมัน ไม่ดีหรือว่าอะไรที่มันใกล้หมด หรือว่าอะไรมันแจ้งเตือนหมดเลยทุกอย่าง คุณพี่ไม่ต้องกังวลละไม่ต้องกลัวช่างหลอกแล้วเฮ้ยรถเป็นอะไร นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันแจ้งเตือนผ่านหน้าปัดคุณหมดแล้วจบเลยนะมาอย่างที่เห็นครับไมล์16,000ครับ แท้แน่นอน100%นะครับพวงมาลัย multifunction ครับ นะสามารถย้ายคลื่นย้ายเพลงเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลย และยังรับสายได้ สั่งงานด้วยเสียงได้ผ่าน Siri ตรงนี้ได้หมดเลย ครบครบครับ ตอบโจทย์แน่นอน นะครับใครหาอยู่นะ ปิดประตูให้สนิทก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนจอกลางนะครับ ก็ขนาดใหญ่นะคุณผู้ชมนะครับ น่าจะประมาณ 8 นิ้วนะครับ ถ้าพูดผิดสเปคขอโทษด้วยนะครับ ตัว V เนี่ย ผมว่าออปชันมันก็จัดเต็มแล้วนะครับ วิทยุบลูทูธ FM AM นะครับการเชื่อมต่อต่างๆ ดี แล้วก็เพลงเนี่ยบอกได้เลยว่าเสียงดีมาก นะครับ อยากจะ test ให้ฟังแต่ว่าถ้าใน YouTube เนี่ยมันจะถูกจำกัดเรื่องของลิขสิทธิ์นิดนึงนะมันเลยลงคลิปเพลงเปิดเสียงในรถให้ฟังเนี่ยไม่ได้ นะครับ แต่ว่าใครอยากฟังตัวจริงมาหาผมแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ ถัดมาคุณผู้ชมครับมาดูในส่วนของตัวแอร์ดีกว่าแอร์นี่จะบอกว่า จบแล้วนะ เป็นตัวจบเลยนะครับออปชันก็คือจัดเต็มแล้ว นะครับแอร์มีโหมดออโต้ให้นะครับ แสดงผลมีตัวเลขเป็นLED ชัดเจนนะครับบ่งบอกอุณหภูมิชัดเจน นะครับ แรงลมนะครับ มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความเร็วลมเนี่ยให้เห็นแบบชัดเจนแบบนี้เลยเป็น LED ชัดเจนครบๆนะฮะตัวจบเลยนะครับ ใครเน้นออปชันมาดูคันนี้ครับ แล้วก็ด้านล่างมี power outlet 12 โวลต์นะครับ USB นะครับ AUX เนี่ยครบเลยนะครับ ครบแล้ว นะมีที่วางของด้านในอีกคุณผู้ชมก็ จะเก็บนู่นเก็บนี่อะไรเพิ่มเติมมีกล่องนะเอาไว้เก็บของด้านในได้อีกนะครับ push start มีให้ นะครับ ไม่ต้องเอากุญแจมานั่งขันนั่งไขแล้วนะครับ300,000กว่าบาทจบ นะครับเกียร์ออโต้นะครับใส่เกียร์ R ปุ๊บพี่ดูกล้องครับ360 ตรงนี้ดีมาก นะตรงนี้ดีมากๆสำหรับใครที่แบบว่าเป็นผู้หญิง นะครับเดินทางอยู่หรือว่ารถติดไฟแดงอยู่อย่างเงี้ยหรือว่าเดินทางกลางคืนคนเดียว อยู่ดีมีเสียง โป้งป้างหรือเสียงเคาะในรถ ใครว่าเคาะรถเรา ถ้าเป็นผู้หญิง ถ้ารถไม่มีออปชั่นในตัวกล้อง 360 ตรงนี้ทำไงครับ จะโงกหน้าดูบ้าง ลงไปดูข้างนอกบ้าง นะครับ ดีไม่ดีเกิดเป็นพวกแก๊งมิจฉาชีพ นะครับ ถูกปล้นถูกฆ่าอีก โอ้โห อันตรายเป็นผู้หญิงคนเดียว นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยจบเลยนะครับ มีเสียงมาเคาะป๊อกปักป๊อกแป๊กในรถ กดล็อกรถครับ ล็อกรถให้ดีปุ๊บ ที่ใส่เกียร์ R พี่ดูกล้องเลยเฮ้ยใครมาทำอะไรเรา นะครับ ใครอยู่ตรงไหน อะไรยังไงพี่ดูตรงนี้ได้เลยนะครับเผื่อมีคนมาแกล้งเราเพื่อนแกล้งเราหรือเปล่าเนี่ยดูได้เลยเนี่ยแอบหลังรถแอบข้างรถ จบครับพี่ นะตอบโจทย์ใช้งานง่ายแบบนี้เลย นะใช้งานง่ายแบบนี้เลย นะครับ คุ้มแล้วนะครับกับ 389,000ที่ผ่อน 6,000 ไปปลายถึง 7,000 จบไม่หมื่นเดียว 16,000 เท่านั้นนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรคันนี้คือมันน่าใช้พี่มันน่าใช้จริงๆนะครับ เชียร์เลย ใครที่แบบว่ารายได้สักประมาณ 14,000 15,000อยากมีรถไว้ใช้คนเดียว จบจบออปชั่นจัดเต็ม นะครับ ขี่ไม่อายใครได้รถปีใหม่ ทันสมัยออปชั่นเยอะ ผมเชียร์นะครับ ได้เครื่อง 1.0 เทอร์โบด้วย จะขับแรงก็ได้ขับประหยัดก็ได้นะครับ ตอบโจทย์ นะครับ แล้วอเมร่าตัวใหม่เนี่ยมาเป็น 3 สูบถูกไหมนะครับ มันไม่สั่นไม่สะดุดไม่เหมือนพวกรุ่นเก่าๆแล้วนะครับ พวกนิสสันมาร์ช พวกอเมร่าตัวเก่าเนาะเครื่อง 1.2 นะ แต่ก่อนจะเป็น 3 สูบมันจะสั่น นะครับมันพอรอบเดินเบามันจะมีสั่นสั่นบ้างนะครับพอเป็นตัวใหม่เนี่ยผมว่าทำมาใหม่เนี่ยค่อนข้างดีมากค่อนข้างนิ่งมาก นะครับ มาเดี๋ยวมาดูเรื่องในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้ากันสักนิดหนึ่ง นะครับ อ่ะให้ดูราคาหน่อยนี่ นะ389,000 ปี21ไมล์60,000อ่ะไมล์16,000ขออภัยนะลิ้นเริ่มรวนแล้วคุณผู้ชม นะอ่ะเดี๋ยวตั้งฝากระโปรงหน้าแป๊บหนึ่ง อ่ะมาดูกันคุณผู้ชม เอาโครงสร้างก่อนนะครับ ย้ำว่าต้องเดิมแบบนี้ครับน็อตต้องไม่ถอดไม่ขยับครับ ซ้ายขวาเดิมครับ รูสปอตเม็ดอาร์คต้องคมต้องชัดต้องลึกแบบนี้ ชัดเจนนะครับ นอก หน้าหลังซ้ายขวาต้องเดิมเป๊ะแบบนี้100%นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ถ้าเป็นพวกค่ายนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้พ่นสีด้านใน สังเกตง่ายครับ จะเห็นได้เลยเป็นแบบนี้ อันนี้คือของเดิมแท้นะครับน็อตไม่ถอดไม่ขยับ นะครับ แก้มข้างนะครับ ไม่ถอดไม่ขยับ นะครับคานหน้าต้องไม่มีพ่นสีแบบนี้ครับ รอยสปอตเม็ดอาร์คต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็ต้องรูต้องกลมต้องสวยนะครับ ต้องแบบนี้เท่านั้นคุณผู้ชมซื้อรถ นะครับ ต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ ฝั่งซ้ายก็เช่นเดียวกัน จบเลย นะครับ จบเลย นะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับ ก็เป็น 1.0 ลิตรเนาะหรือว่า 1,000 เทอร์โบ นะครับ 3 สูบนะครับ ก็น่าใช้ครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านแน่นอนนะครับ แผงกันความร้อนด้านหลังหรือว่าตามข้อเลทต่างๆที่ดูได้เลย อันนี้คือไมล์16,000ต้องใหม่ต้องกริปแบบนี้ นะครับ น่าใช้มาก นะเดี๋ยวเรื่องน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ผมดูแลให้นะครับ ไม่ต้องห่วง นะครับ หรือว่าลูกค้าจะเอาไปเข้าศูนย์ต่อก็ได้อยู่ที่ลูกค้าเลยนะครับ สนใจแบบไหนติดต่อสอบถามมาผมได้เลยนะครับ กับตัวรุ่นนิสสันอเมร่านะครับ 1.0 รุ่น V นะครับ เป็นตัวกลาง ออปชั่นจัดเต็มภายในสวยชุดแต่งอวตารรอบคัน นะครับ สกงสเกิร์ตกล้อง 360 มีให้คุณครบหมดแล้ว ราคานี้พี่เอาอะไรมาไม่คุ้มนะครับพี่ 389,000 กับไมล์16,000สนใจคุณผู้ชมครับรีบติดต่อสอบถามหาผมที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ